ว่าด้วยเรื่องแปลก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  อันคนเหล่านี้นี้นี้ สิ่งดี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  มันไม่ค่อยจำจำจำ ใส่หัวสมอง บันทึกที่ใจใจใจนะท่านะท่านทั้งหลาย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  เรื่องชั่วชั่วเร็วเร็วเรื่องนินทาว่าลายอาฆาตพยาบาทจองเวรมันจดจำลงสมอง จำจนขึ้นใจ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  แปลกประหลาดไหมท่านทั้งหลายหลายหลาย สิ่งอปีจังไร ชอบเอาไว้ ในสมองในใจ เหมือนขยะลกเต็มที่ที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  ตั้งแต่นี้ต่อไปจงเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมกรรมกรรม เพื่อกรรมเวร ทั้งหลายที่สะสมมากมาย จะได้เบาบางจางคาย กันเสียที นะท่านทั้งหลายนี่ แต่ละวินาทีแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเดือนปีปีปี มัวแต่สะสมขยะอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ ลองนั่งคิด นอนคิดเดินคิดยืนคิดพิจารณาด้วยสติสมาธิปัญญาให้ดีๆแล้วมันจะไปสู่ มนุษย์สวรรค์นิพพานได้อย่างไร มัวแต่สะสม อารมณ์ขยะ ของใจอันบูดเน่า ทั้งนั่งนอนยืนเดินเร่าแม้มีชีวิตอยู่ตายไป คงไม่พ้นอบายภูมิสี่ใช่ไหมนี่ ไปสวรรค์เหมือนเขาโคไปนรกเหมือนขนโค ดังโบราณว่าไว้ มันจริงแท้ ชัดเจนเต็มที่ จงจำไว้ให้ดีๆพุทธบริษัทสี่ เป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ แร่เอ้ยนิรนามนิรนามนิรนาม